ไหมน้องคิดที่แต่งกับเธอ พี่บ่เป็นดอกคนละแท้
เดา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 งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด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 โอ้ยเบิ้งไผ่ย่อมไผ่ได้เนาะ
เตรียมตัว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เธอ ขนเธอดกกว่าของฉันอีกนะแหม
อ่ะสืบกันต่อเลยจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องกระซิบร้องด้วยไหมอ่ะ ฮะ ต้องกระซิบร้องไหม
สู้คนเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้นะ
ลบแล้วลบทีแล้ว
สู้กับคนเสื้อแดงอ่ะ
โอ้ย โอ้โห สู้กับเจ๊แสดงเนี่ยนะ มาเอ้าเฮ้ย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  ได้ยินเสียงดังอะตึงตึงแอวก็คืออยากบรรเล
อ๋อจ้ะจ้ะ ก็ช่วง
ง อาการเต้นจังอยากเด้ง
เนี่ยเข้าพิธีการ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่ประกาศที
อาเสียงแอวเก่งเอวอยู่สายมาเฮ้ยแล้
โอ้ก็
ว
บางทีก็เกินไปไง
โอ้โห
บางทีก็เกินไป คิดว่า
อาบอกเข้าใจคือกันละจักว่าแอวคอยเป็นยัง
ตัวเองก็ไม่มีงานเลยมั้งหน่อย
หรือว่าเป็นน้ำเต้นจังย้อนคอยตั้ง แต่ปีก็ออดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยแอวลันปีลันปีอันเออแอวลันปีปีปีเสียงแอวมันลัน เสียงดังอ่ะ อ่ะดังปัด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 แอวลันปัดปัดปัดแอวลันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงแอวมันลัน เสียงดังอ่ะ